มันคือปัญหาในในของสังคมที่เกิดจากโครงสร้างค่ะเป็นโครงสร้างที่บิดเบี้ยว นะและเป็นความบิดเบี้ยวที่มีความพยายามที่จะทำให้มันดูเหมือนมันไม่บิดเบี้ยว เพราะว่าทุกครั้งที่ออกมาก็ไม่เคยจี้ไปตรงปัญหาทุกคนที่ออกมาก็คือรักษาภาพ ก็คือเป็นนั่นเป็นนี่นะคะเสร็จแล้วก็ผ่านไปแล้วก็มีอีก ดิฉันอยากจะบอกว่าในตอนที่มีการกราดยิงที่โคราชเนี่ยนายกรัฐมนตรีก็ลงไปนะคะแล้วก็ไปชูมินิมาร์ทให้เขาถามว่า mini heart คำที่มินิมาร์ท ไปส่งหัวใจให้เขาเรื่องอะไรเขากำลังทุกโศก เขากำลังเดือดร้อนวันนี้ก็มีนายตำรวจนะคะให้สัมภาษณ์สื่อไปหัวเราะไปขำอะไรคะ นะคะสรุปเลยก็คือนะคะคดีนี้เนี่ยคนร้ายกราดยิงที่หนองบัวลำพูเนี่ยนะคะตกลงตรวจไม่พบสารเสพติดในร่างกายไม่พบอาการจิตเวชด้วยนะคะ อาวุธปืนเป็นของส่วนตัวคดีในชั้นศาลมีแนวโน้มในทางที่ดีทะเลาะกับภรรยาช่วงเช้ามืดอาจเครียด อันนี้ก็คือเป็นคำแถลงของพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติวันที่เจ็ดตุลาคมหกห้าคือวันนี้นี่เอง คือสรุปเร็วมากอะค่ะ ปกตินี่นะคะเป็นคดีอื่นๆเนี่ยนะคะดิฉันบอกว่าโอ้โหกว่าจะตามเรื่องได้อะไรได้ วันนี้นะคะดิฉันจะบอกเลยค่ะว่า คุณแก้กฎหมายยาเสพติด นะคะ คุณแก้กฎหมายยาเสพติดเสมือนหนึ่งเป็นห่วงเป็นใย นะคะไอ้พวกที่มันมียาเสพติด หรือไอ้พวกที่เสพยาหรือไอ้พ่อค้ายาเนี่ย นะคะ ยุคคอสอชอมาจนถึงนะคะแปดปีเนี่ย แก้พรบยาเสพติดสามครั้ง แต่ละครั้งก็ให้เอาโทษเนี่ยยากขึ้นแต่ละครั้งเหมือนแบบโอ้โหนะคะเอื้ออาทรต่อพวกมันเหลือเกิน นะคะโดยเฉพาะเนี่ยนะคะการตีความผู้เสพผู้ขายทำให้เอาผิดคนขายยาหรือพ่อค้ายายากขึ้นตำรวจก็ทำสำนวนยากขึ้นพอถึงขั้นส่งฟ้องก็ยิ่งยากเข้าไปใหญ่ ขณะนี้ตอนนี้เนี่ยนะคะถ้าคุณครอบครองยาบ้าสิบห้าเม็ดถือว่าเป็นผู้เสพไม่จำคุกนะคะ สิบห้าเม็ดเยอะไหมคะมึงเสพเข้าไปเม็ดเดียวมึงยังหลอนขนาดนั้นมีสิบห้าเม็ดเนี่ยก็คือมันต้องขายแล้วฮะมันจะซื้อทำหาเลยตั้งสิบห้าเม็ด นะคะมียาบ้าครอบครองสิบห้าเม็ดถือเป็นผู้เสพนะคะ ไม่ต้องติดติดคุกนะคะเอาไปบำบัดแล้วปล่อยสู่สังคมถามว่าพอปล่อยสู่สังคมแล้วมันยังไงคะก็ปล่อยให้มันมาเสพอีกไง เพราะว่าการส่งไปบำบัดเนี่ยไม่มีงบประมาณในการที่จะทำอะไรให้มันจริงจังเหมือนอย่างยุคสมัยของทักษิณ ทักษิณเนี่ยเขาเอาคนไปบำบัดนะคะแล้วก็ก็เอาไปฝึกเอาไปนู่นนี่นั่นเอาไปทำให้พูดง่ายๆว่าเชื้อยาเสพติดเนี่ยมันไหลออกจากเหงื่อออกหมด จนกระทั่งไม่ต้องไปกลับไปติดอีก ทีนี้ถามว่านะคะ ถ้าเกิดว่าทำกฎหมายอย่างนี้เหมือนเอื้อประโยชน์ให้กับพวกผู้ค้าแล้วก็เจ้าหน้าที่ถือเป็นช่องทางในการหาเงินหรือเปล่า ถือเป็นช่องทางในการตบทรัพย์รีดทรัพย์คนที่มียาบ้าในครอบครองหรือไม่ เช่นถ้าสมมุตินะคะ ดิฉันเนี่ยนะคะไปจับคนที่เป็นพ่อค้ายามันอาจจะมีเป็นร้อยๆเม็ดเป็นพันๆเม็ดเป็นหมื่นๆเม็ด แต่ไอเนี่ยมันบอกดิฉันบอกว่าถ้าเกิดว่าทำคดีให้มันเป็นผู้แค่เป็นแค่ผู้เสพ นะคะ มันจะให้เงินเท่านั้นเท่านี้นี่ถือว่าเป็นการ นะคะเปิดช่องทางให้เจ้าหน้าที่ที่จะทุจริตแล้วก็หาเงินไหมอ่ะในเมื่อสภาพสังคมเป็นแบบนี้บูชาเรื่องของวัตถุนะคะโทรศัพท์ถูกๆก็ใช้ไม่ได้นะคะ ไอโฟน สิบสี่ มาเท่าไหร่กูก็ซื้อขนาดขายไตซื้อกันก็มีตัวอย่างให้เห็นมาแล้วเพราะฉะนั้นทางใดทางไหนที่จะได้เงินง่ายๆนะคะโลกของวัตถุนิยมเนี่ยทำทั้งนั้นนะคะ เลยก็เป็นการเปิดโอกาสให้เจ้าหน้าที่นั้นทุจริต แล้วก็ทำให้พวกพ่อค้ายามันมีทางรอด สุดท้ายนะคะยาบ้าเป็นพันๆเม็ดนะคะพอเวลาถูกจับขึ้นมาอาจจะถูกพบว่ามีแค่สิบห้าเม็ด แล้วปล่อยที่เหลือไปจะต้องไปเดือดร้อนอะไรล่ะคะเพราะว่ายาบ้ามันก็มีทุกวันเห็นทุกวันจนชิน ครอบครองยาบ้าสิบห้าเม็ดถือเป็นผู้เสพ ต้องส่งไปบำบัด แต่ถามว่าเมื่อส่งไปบำบัดแล้วเนี่ยมีการตามผลไหมคะว่าบำบัดไปถึงไหนหายจริงหรือไม่มีการติดตามผลไหมงบประมาณตรงนี้พวกคุณใช้เนี่ยนะคะมันจริงจังต่อการแก้ปัญหาไหม เพราะสุดท้ายเนี่ยนะคะพอเขาไปเป็นผู้เสพ บำบัดไปไม่กี่วันปล่อยออกมามันก็ติดเหมือนเดิมเพราะว่ายาบ้ามันหาง่าย มีบางคนพูดติดตลกด้วยนะคะบอกว่าถ้าไม่รู้จะซื้อยาบ้าที่ไหนไปซื้อกับตำรวจอย่างเงี้ย ถามว่าดิฉันฟังแล้วดิฉันงงไหมฮะเอ้า อันนี้มันเป็นเรื่องที่เขาพูดกันเลยนะคะ สำหรับคนเสพกับคนค้าเนี่ยนะยังไงก็ไม่เหมือนกันแต่ดิฉันถามว่าถ้าเราไปเจอในกรณีที่ทั้งเสพทั้งค้าล่ะ ถ้าคุณมีอยู่ในครอบครองสิบห้าเม็ดเนี่ย เอาไว้เสพเองสักห้าเม็ดอีกสิบเม็ดขายก็ได้อะ ขายต่อวันน่ะ ทำไมไม่มีคนคือทำไมถึงไปคิดเรื่องของการที่จะมาแก้กฎหมายให้มันเป็นประโยชน์กับพวกนี้มันทำไมไม่เด็ดขาด นอกจากไม่เด็ดขาดและไม่คิดว่าจะปราบปรามจริงจังแล้วเนี่ยก็พยายามที่จะทำให้ยาเสพติดเนี่ยนะฮะมันเป็นอะไรที่น่าทนุถนอมต้องเอื้ออาทรต้องดูแลมันอย่างดี รัฐบาลนี้ขึ้นมาทำอะไรเป็นหน้าเป็นตาคะดิฉันบอกว่าโดยเฉพาะพรรคที่ร่วมอยู่ในรัฐบาลก็ต้องถือว่าเป็นรัฐบาลเดียวกันนั่นแหละค่ะ แทนที่คุณจะผลักดันนะคะทำสงครามกับยาเสพติดวันนี้คุณมาทำสงครามกับคนที่นะคะเห็นต่าง คนที่เห็นต่างเนี่ยนะแค่ไปยืนชูสามนิ้วติดคุกเป็นร้อยวัน แต่คนที่มียาบ้าอยู่ในครอบครองนะคะไม่เป็นไรค่ะสิบห้าเม็ดเนี่ยนะเป็นผู้เสพค่ะไปบำบัดค่ะ นะคะ จะโอ้ลมปฏิโลมจะดูแลกันไปถึงไหน มันคือปัญหาในในของสังคมที่เกิดจากโครงสร้างค่ะเป็นโครงสร้างที่บิดเบี้ยว นะและเป็นความบิดเบี้ยวที่มีความพยายามที่จะทำให้มันดูเหมือนมันไม่บิดเบี้ยว เพราะว่าทุกครั้งที่ออกมาก็ไม่เคยจี้ไปตรงปัญหาทุกคนที่ออกมาก็คือรักษาภาพ ก็คือเป็นนั่นเป็นนี่นะคะเสร็จแล้วก็ผ่านไปแล้วก็มีอีก ดิฉันอยากจะบอกว่าในตอนที่มีการกราดยิงที่โคราชเนี่ยนายกรัฐมนตรีก็ลงไปนะคะแล้วก็ไปชู mini heart ให้เขาถามว่า mini heart คำที่ mini heart ไปส่งหัวใจให้เขาเรื่องอะไรเขากำลังทุกโศก เขากำลังเดือดร้อนวันนี้ก็มีนายตำรวจนะคะให้สัมภาษณ์สื่อไปหัวเราะไปขำอะไรคะ มันเป็นเรื่องที่คุณควรหัวเราะเหรอ นะคะ วันนี้นะคะเราเนี่ยนะคะต้องบอกว่า นะคะ คนที่ไปเสพยาเนี่ยยังไงยังไงก็แล้วแต่นะคะถ้ากฎหมายมันออกมาแบบนี้ถ้าคุณเปิดช่องให้คนเนี่ยติดยามากยิ่งขึ้น นะคะ รัฐเนี่ยไม่มีหน้าที่เพียงแค่มาแสดงความเสียใจเวลาที่เกิดเหตุนะคะ คุณอย่าใช้คำว่าโศกนาฏกรรมแล้วแสดงแค่ความเสียใจแต่นี่มันคือดิฉันอยากจะบอกว่ามันคืออ่าเหมือนอาชญากรรมเลยค่ะนี่มันคืออาชญากรรมไม่ใช่โศกนาฏกรรมมันต่างกันนะคะ ถ้ามันเป็นอาชญากรรมเนี่ยมันจะดูร้ายแรงมันจะดูโอ้โหแล้วคุณจะต้องจัดการอะไรขั้นเด็ดขาดนู่นนี่นั่นแต่พอคุณบอกว่ามันเป็นโศกนาฏกรรมทุกคนก็ได้แต่เศร้าแสดงความเสียใจกันออกมาเรื่องนี้นะคะคุณต้องเอาจริงเอาจังคุณต้องโกรธคุณต้องโมโห นะคุณต้องแสดงออกถึงอารมณ์ที่แบบว่าฉันจะต้องปราบมันให้ได้ฉันจะเอามันไว้ไม่ได้นู่นนี่นั่น แต่เรากลับเห็นอะไรฮะ โศกนาฏกรรมครั้งนี้ที่ฉันบอกว่ามันสมควรเหรอคะในเมื่อคนที่ได้รับหรือเป็นเหยื่อนะมันคือเด็กที่ไม่รู้อิโหนอีเหน่อะไรเลย รัฐบาลนี้หรือคนไทยในยุคนี้ คนที่มีอำนาจคนที่มีอ่า อะไรนะคะมีอ่า มีอำนาจมีเงินมีอิทธิพล ต้องให้ลูกหลานของคุณเนี่ยไปโดนกับตัวเองใช่ไหมคะ ถึงคิดที่จะแก้ไขอย่างจริงจังถึงคิดที่จะปราบมันอย่างจริงจัง วันนี้นะคะมันเป็นเรื่องของลูกชาวบ้านไม่เป็นไรหรอกนะคะก็อย่าไปเสพเอง แต่ถามว่าถ้าอยู่ดีๆเนี่ยนะคะยาบ้ามันลอยมาให้เสพเหรอคะถ้าคุณปราบมันมันก็จะไม่มากอย่างนี้ไม่ได้หวังหรอกค่ะว่ามันจะหมดจากประเทศไทยรู้ว่าฝีมือไม่ถึงแต่มันก็ไม่ควรที่จะเกร่อขนาดนี้ค่ะ นะคะ ถึงเวลาหรือยังที่เราจะประกาศสงครามกับยาเสพติด ถึงเวลาหรือยังที่เราจะจัดการทั้งคนเสพคนขายคนที่มามียาเสพติดนะคะไม่ว่าจะมีกี่เม็ดนะคะก็ต้องถือว่าผิดนะคะ นะคะ แล้วรู้ไหมคะว่าเหตุผลของการที่เขาแก้กฎหมายนี้เพราะว่าเขาไม่อยากให้คนล้นคุก ถ้าคุณไม่อยากให้คนล้นคุกคุณไปเอาคนเห็นต่างที่คุณเอาไปยัดยัดยัดไว้ใน ใน คุกออกมาฮะ คนเห็นต่างนะก็คือคนที่ไปชูป้าย คนที่ไปยืนชูสามนิ้ว คนที่ออกไปชุมนุมทางการเมืองคนเหล่านี้นะคะในสายตาของเจ้าหน้าที่นะคะยิ่งกว่าอาชญากรนะคะที่เอาปืนไปกราดยิงใครต่อใครอีก หรือพวกที่เสพยาจนหลอนเนี่ย ยังได้รับความเมตตานะคะไม่ต้องเป็นผู้ค้าไม่ต้องติดคุกจ้ะไปบำบัดเถอะ แต่คนคิดต่างทางการเมืองเนี่ยนะครับแม้ว่าเขาจะไม่ได้ทำอะไรเลยแค่ไปยืนประท้วงคุณเท่านั้นน่ะ จับไปขังทั้งทั้งที่ยังไม่ได้มีการตัดสินคดีขังเอาไว้อย่างนั้นแหละค่ะฝากขังไปเรื่อยฝากไปเรื่อยฝากกันไปเรื่อยร้อยวันแล้วก็มาคิดขึ้นได้ว่าเออต้องปล่อยเขาก็ถึงปล่อย แล้ววันนี้ดิฉันบอกว่าอย่าไปพูดถึงคือมีมีคำพูดคำหนึ่งที่บอกว่า อย่าไปตื่นคืออย่าไปกระพือข่าวเรื่องนี้เพราะว่าโอ้โหสื่อต่างชาติเนี่ยเขาเล่นข่าวนี้แรงมากนะคะดิฉันจะบอกเลยค่ะว่าข่าวไหนที่เกี่ยวกับเด็ก เกี่ยวกับเด็กเนี่ยนะคะเกี่ยวกับการทำร้ายเด็กหรืออะไรเด็กเนี่ยนะคะในต่างประเทศเนี่ยนะคะมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมาก คุณไม่ต้องไปห้ามเขาเลยค่ะ การกราดยิงครั้งนี้ถ้าเป็นยิงกันทั่วๆไปเนี่ยนะยังไม่เท่าไหร่แต่วันนี้ที่เขาประณามก็คือ คนที่เป็นเหยื่อคือเด็ก นะเพราะฉะนั้นต่างประเทศประเทศที่เป็นประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับเด็กมากๆในขณะที่เราเนี่ยไม่ได้เห็นความสำคัญเลย นะคะ ทำสงครามกับยาเสพติดค่ะนะคะ แล้วก็ดิฉันอยากจะบอกเลยค่ะว่าการที่วันนี้นะคะมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ส่วนหนึ่งนะคะ ถ้าสมมุติว่าเขาไม่ได้เสพยาเห็นบอกว่าตรวจดูแล้วไม่มีไม่พบสารเสพติด นะคะสำหรับคนที่ก่อเหตุ เกิดจากอะไรคะสันดานเหรอคะ เกิดจากการถูกกดดันเหรอคะถามว่าถ้าถูกกดดันใครกดดันเขา เกิดจากอะไรคะไปรู้ความลับอะไรมาหรือเปล่าไปร่วมอยู่ในขบวนการอะไรแล้วต้องตกเป็นแพะหรือเปล่า เรื่องเหล่านี้เอาไว้เป็นบทเรียนค่ะถ้าเกิดเหตุการณ์หรือใครที่โดนแบบนี้อย่าทำแบบนี้นะคะ คุณควรจัดการคนต้นเหตุที่ทำให้คุณเนี่ยนะคะจะต้องมาเป็นแบบนี้ไม่ใช่ไปทำกับเด็กที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่อะไร นะ ขอบคุณนะสำหรับ วันนี้ชา นะชาบ้านชาสุภลักษณ์ นะคะบ้านชาสุภลักษณ์ก็คืออันนี้คือชาสลายไขมัน ขอขอบคุณมากๆได้รับการตอบรับจนดิฉันเนี่ยตกใจคิดไม่ถึงเลยค่ะว่าจะได้รับการต้อนรับที่อบอุ่นอย่างนี้ขอฝากไว้ในอ้อมใจด้วยนะคะภูมิใจนำเสนอมากอันนี้เป็นแบรนด์ของตัวดิฉันเองนะคะ เทสเป็นปีค่ะแล้วตัวเองเนี่ยกินแล้วก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันมหัศจรรย์ว่ะ หวังเพียงแค่จะดีท็อกหวังเพียงแค่ที่แบบว่าเออมันจะช่วยขับไขมันหรือเวลาที่เรากินอาหารอะไรลงไปมันๆแล้วมันเกิดเลี่ยนขึ้นมาจิบอันนี้ร้อนๆเข้าไปโอ้โหมันช่วยได้เยอะมาก ปรากฏว่ามันดีกว่านั้นค่ะนะคะใครที่อยากได้วันนี้นะคะของมาแล้วนะคะ ชาอันนี้ก็คือเป็นชาที่นะคะช่วยล้างและก็ขับเมือกมันที่อยู่ในลำไส้และผนังกระเพาะอาหารตามส่วนต่างๆของร่างกายไม่ว่าจะเป็นคางต้นแขนต้นขาก้นสะโพกพวกนี้ นะก็คือมีไขมันที่มันไม่รู้จะไปไหนนะคะมันไม่ถูกละลายมันไม่ถูกสลายมันก็ไปเกาะอยู่ตามส่วนต่างๆของร่างกาย อันนั้นยังไม่เท่าไหร่นะคะมันก็แค่อ้วนมันก็แค่ไม่สวยแต่ถ้าเกิดไขมันตัวนี้มันไปกัดอยู่ตามันไปเกาะอยู่ตามตับ หรือไปเบียดอวัยวะของเราตรงไหนนะคะเช่นไปอยู่ใกล้อวัยวะส่วนไหนของเราเนี่ยก็คืออันตรายค่ะ โดยเฉพาะอาการของไขมันฟอก ครอบอะไรพอกตับเนี่ย คนจะคิดว่าตัวเองเนี่ยนะเป็นกรดไหลย้อนอาหารไม่ย่อยซึ่งไม่ใช่ค่ะ เพราะอันนั้นเนี่ยนะมันเป็นเป็นครั้งคราวมันไม่ได้เป็นตลอดถ้าคุณเป็นอย่างนี้เรื่อยๆจุกเสียดแน่นท้องตลอดเวลา หรือทุกครั้งที่กินอาหารแล้วก็กินอาหารคือกินตั้งแต่เช้าเย็นยังไม่ย่อยเลยแบบนี้ไม่ปกตินะคะ ตัวนี้ก็คือนะคะขับขับไขมันนะคะก็คือเข้าพอเราดื่มเข้าไปเนี่ยนะก็คือจะเข้าไปสลายไขมันเก่าแล้วก็ขับไขมันใหม่ๆนะคะที่อยู่ในร่างกายของคนเราออก นะคะที่สำคัญเลยก็คืออันนี้คือลดโซเดียมลดบวมนะคะช่วยในเรื่องของการระบายแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือนะใครที่มีอาการกรดไหลย้อนกินอาหารไม่ย่อยมีกรดมีแก๊สในกระเพาะเยอะเกินไปกินตัวนี้เนี่ยนะคะจะเลอออกมาแบบมโหฬารแบบเออออกมาเลยอันนี้ดิฉันเตือนไว้ด้วยความหวังดีอย่าไปกินในที่สาธารณะเพราะว่ามันจะขับลมพุ่งออกมาเลยนะคะ